เบื่อกันหรือยังเล่นเกมไม่โหดกันสักที ถ้าอยากเป็นเทพสุลต่านนี่เลยร้าน Bubble Shop เช่นไก่ตันต่างๆ ไก่ตัน V4 โอ้โห ครบจบที่นี่เลยเหรอเนี่ย ไก่ตันเทพไก่ตันชัดๆรวมทั้ง gift game pass ว้าว มีดา map เลยทุกคนโอ้ของเจ๋งของเจ๋งลิงก์ใต้คลิปเลย ไปจัดกันได้ครับน้อนๆโอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะทุกคนและวันนี้พี่ NamDaeng ก็จะมาบอกเคล็ดลับวิธีโหดไวสายเติมและสายฟรีไม่ควรพลาดเคล็ดลับนี้มากเลยนะครับเพราะส่วนมากพี่ฟาร์ม ID ของลูกค้าลูกค้าลืมเคล็ดลับนี้นะครับก่อนจะไปรับชมนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ขอสัก100ไลค์นะเป็นกำลังใจให้พี่ NamDaeng ทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างนะครับบางคนรู้บางคนไม่รู้ลองคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ารู้กันหรือยังพี่คิดว่าคนรู้น่าจะ 50% อีก 50% น่าจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับป่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างไปดูกัน ก็วิธีที่1นะครับก็คือวิธีการเข้ากลุ่มอันนี้นะครับมาด่านแรกนะด่านวันพีซนั่นเองมันคือกล่องสีม่วงๆนะวิธีเข้ากลุ่มคือเราต้องกดจอยในกลุ่มนะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะว่ามีได้อะไรบ้างได้ lucky ได้เงินได้น้ำยา damage ประมาณนี้เลยถามว่าดีไหมก็คือดีมากเลยนะได้พวกน้ำยาอะไรต่างๆนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงนี่ตอนแรกเราเข้าเกมหน้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมทุกคนโทรศัพท์ต้องเข้าใน Google นะแล้วก็กดตรงนี้เลยกดตรงนี้เลยคำว่า buy นะครับเห็นไหมกดไปเลยปุ๊บแล้วมันจะมีคำว่าจอยตรงนี้นะทุกคนแล้วเรากดจอยไปเลยนะแค่นี้เองกดเข้ากลุ่มแล้วมันก็จะได้หีบสีม่วงนะครับส่วนมากคนไม่รู้เยอะมากเลยนะวิธีนี้ต่อไปวิธีที่2นะครับวิธีเพิ่ม damage 10% แล้วก็ lucky อีกนะครับก็คือการไปกดติดตามใน Twitter แล้วก็ lucky มาข้างล่างสุดเลยนี่ lucky อีก 10% วิธีทำก็คือเข้าใน Discord นะ lucky พี่คิดว่าน้องๆน่าจะทำได้นะกดติดตามใน Twitter แล้วก็ใน Discord ให้กรอกชื่อของ Discord นั้นน้องๆน่าจะทำได้นะวิธีนี้วิธีที่3คือลงดันเขียวกับดันแดงดันเขียวถ้าลง100ด่านจะใส่ตัวได้เพิ่มอีก2ตัวแล้วก็เปิดขายได้อีก2ฟองเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะดันเขียวแล้วก็ดันแดงดันแดงอันนี้ก็ดีเหมือนกันก็คือจะได้ขอเรียกว่าออร่าเดี๋ยวพี่ขอเรียกว่าออร่าแล้วกันมันจะได้ออร่าสีแดงสีเหลืองสีเหลืองหรือสีทองก็คือต้องลงดันแดงอ่ะถึงด่านที่25ถ้าออร่าสีแดงก็จะ50นะ50ด่านนะหรือ50ห้องนั่นเองอันนี้ก็75อันนี้ก็100ด่านนะครับอันนี้พี่เกือบไปถึงนะดูดีทุกคน73อีก2อันเองอ่ะอีก2ด่านเองก็จะไปถึงแล้วก็จะไม่ได้เลยส่วนมาก็ดัชนีก็คือวัตถุโบราณนะครับก็จะได้เหมือนกันนะลงดันแดงดันเขียวก็จะได้ตามนี้เลยดันเขียวก็จะได้ของกากกว่าดันแดงนะดันแดงมันจะโหดกว่าอะไรประมาณนี้เลยโคตรดีแล้วก็ยังมีทำดาวอีกโอ้โห อะไรเยอะแยะไปหมดเลย มันมีแบบลับด้วยนะทุกคนแต่พี่ไม่มีรูปให้ดูอ่ะเพราะพี่ยังไม่ได้เลยนะครับตอนนี้พี่เวล53เองพี่ขาดกันเดียวพี่ก็จะทำ อันนี้ขึ้นไปอีกเวลหนึ่งนะดูดิพี่ขาดอีกอันเดียวเองอะคือตอนเครื่องอันนี้ไม่มาพี่ได้โคตรเยอะเลยแล้วพี่ก็ย่อยเป็นอัพเวลไปหมดแล้วพี่ไม่รู้ว่ามันจะมาไงไม่งั้นพี่เก็บไว้แล้วปะโถเอ้ยอันดับต่อไปคือการทำ OP หรือว่าทำดาวนั่นเองทุกคนน่าจะรู้แหละว่าทำยังไงก็คือมันมี2สล็อตแล้วนะเห็นไหมบางคนยังไม่รู้นะครับมันใช้การปลดอยู่ที่500ทองนะมันจะปลดสล็อต2ได้ดูดีเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะสำหรับสายฟรีสายเติมทำให้โหดขึ้นไวมากเลยนะครับประมาณนี้เลยจริงๆนะอันนี้จริงๆเลยอันนี้คือแบบโคตรดีเลยดีมากๆครับอันนี้สล็อตนะครับแนะนำว่าให้ลงดันแดงอ่ะดันแดงถึงห้อง60หรือห้อง70อ่ะมันจะได้100เลยนะ100ก้อนนะลง5ครั้งก็ได้แล้วอ่ะ500ทองนะประมาณนี้เลยต่อมาการเปิดขายเพิ่มอีก1ฟองสายฟรีเปิดได้3ฟองถ้าเรากดใช้เนี่ยปุ๊บมันจะเป็น4ฟองเลยโคตรดี อันนี้คือดีมากถามว่าได้ยังไงบ้างมันจะมีร้านค้าลับนะมันยังไม่มานะวิธีได้ก็คือตรงนี้อีกอันหนึ่งโคตรดีเห็นไหมต้องรออีก2ชั่วโมงพี่ก็จะได้อีก 2.5 ชั่วโมงแล้วก็45นาทีถามว่ามันดียังไงเวลาเราเปิดตัวลับเนี่ยการันตีมันจะได้ประหยัดเวลาให้มากขึ้นหรือว่าลดลงนั่นแหละตามนั้นโคตรดีอย่างต่อมาคือทำภารกิจหรือทำ quest รายวันอันนี้โคตรดีเลยอันนี้เป็นรายสัปดาห์นะถามว่ามันดียังไงมันจะได้100ทองด้วยแล้วมันจะได้โทเค็นอีก20อันเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ได้บัตรสีแดง4อันเอาไว้ลงนันเลสอันนี้ประจำวัน ก็จะได้โทเค็นอีก5อันเป็นอะไรที่ดีมากเลยประจำวันกับประจำเดือนประจำอาทิตย์ดีมากอย่างต่อมาวิธีการปลดการันตีตัวลับทำยังไงให้ได้แบบดีๆหรือได้ไวถ้าเราตีบอสไม่ไหวส่วนตัวพี่ตีบอสไม่ค่อยไหวคือวิธีพี่เปิดอะพี่ไม่ลงดันเลสเลยนะพี่ลงดันแดงกับดันเขียวใช่ครับพี่ลงจนกว่าจะได้25อันแล้วพี่ได้มาเนี่ยพี่ตีไปเรื่อยๆนะเวลาคือพี่ชอบลงดันแดงมากเห็นไหมพี่มีคิตตันเยอะมากเลยพี่ลงแต่ดันแดงดันแดงพอเอาพี่ลงดันแดงเสร็จแล้วพี่ได้ทองเยอะใช่ไหมพี่ก็เอามาแลกเนี่ยเปิดไข่เพิ่มเพราะพี่จะเอาตัวรับด่านวันพันแมนนั่นเองถามว่าพี่ลงทำไมถึงได้เยอะก็คือมันจะสุ่มอ่ะบางทีก็ได้1บางทีก็ได้2แบบนี้นะครับต่อดันนะแล้วแต่นะครับแล้วแต่ดวงบางทีก็ไม่ได้นะอย่างต่อมาทุกคนร้านค้าลับเหมือนกันอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะอันนี้พี่อัพจนตันหมดแล้วเห็นไหมพี่อัพจนตันถึง80เลยนะถามว่าวงใหญ่ไหมโคตรใหญ่ดูดิวงใหญ่มากทุกคนใหญ่ไหมถามว่าพี่ทำไมถึงอัพตันก็คือพี่เอาไว้ลงดันนั่นเองดันเขียวดันแดงคือเวลาพี่จะไปตีใช่ไหมพี่แค่ยืนเฉยๆตรงกลางแล้วมันก็จะตีรอบๆไปหมดเลยในดันนะไม่รู้ว่าความรู้สึกพี่ก็คิดว่าดีเหมือนกันแล้วพี่ก็อัพให้หมดเลยนะครับหมดไปเยอะเหมือนกันนะใช้เวลาไปวันหนึ่งสองวันประมาณนี้เลยถึงจะอัพตัน อย่างต่อมาน้องๆอยากรู้ว่า damage พี่เท่าไหร่ใช่ไหมอันนี้คือเดี๋ยวพี่ให้ดูตัวก่อนพี่ใส่ passive ประมาณนี้เลยตัวรับเป็น passive ใหม่ประมาณนี้เลยแล้วก็สามเหลี่ยมคือพี่ยังไม่ได้ปีกเลยอะอนาคตพี่คิดว่าพี่จะทำอันนี้3ดาวเพราะพี่ทำไอ้ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้พี่กำลังทำ3ดาวตัวนี้พี่คิดว่าอยากได้ passive ปีกเหมือนกันนะหรือว่า passive รุ้งอะไรก็ได้อะเอามาใส่ไว้ก่อนมันจะได้มี passive รุ้งหมดเลยโคตรเท่เดี๋ยวเราไปดูกันว่า DPC พี่เท่าไหร่ตอนนี้ DPC พี่อยู่ที่ 1.45B เป็นอะไรที่เยอะไหมก็ถือว่าเยอะนะสำหรับสายฟรีนะแต่ตอนนี้พี่ยังไม่ติดอันดับเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวดูอันดับพี่ยังไม่ติดอันดับเลยอะขนาดเท่านี้นะ ตอนนี้พี่อัพเวล170 170ตัวนี้170แล้วเหลือตัวนี้ที่ยังไม่อัพเพราะพี่ยังไม่รู้ว่าจะอัพไว้ทำไมนะ <laughs> ก็เดี๋ยวพี่อัพแน่นอนครับเดี๋ยวรอตัว OP3 ก่อนอีกประมาณ2วันนะครับ2วัน18ชั่วโมงก็จะเสร็จแล้วก็คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้หรือเปล่าน่าจะมีประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับขอสัก100ไลค์นะเป็นกำลังใจให้พี่ NamDaeng ด้วยนะครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวถ้าพี่มีเทคนิคอะไรเดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้ต่อนะครับดูว่าน้องๆอยากให้พี่ทำคลิปอะไรลองแนะนำได้นะครับใต้เมนนี้เลยไว้เจอกันครับบ๊ายบายสายฟรีจงเจริญ
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี